สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยครับ กับวีรชาติปัญญบุญครับ กับ GrowthMindset สังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ แบบยั่งยืนและก้าวกระโดดไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ครับผมหยิบยกหัวข้อที่ผมคิดว่าทุกคนคงอยาก ได้คำตอบแน่นอนนะครับว่าโลกนี้มีของฟรีหรือเปล่าครับ แต่ผมมองว่าของฟรีไม่มีในโลกครับ ย้อนไปถึงยุคอดีตนะครับ สมัยคุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ผมยังเชื่อว่าของฟรีมีในโลก เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาผมเดินไปข้างบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะกินมะม่วงลำยงลำไยหรือว่ามะเฟืองมะไฟหรือว่า เพื่อนบ้านเขาก็จะชวนไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าของฟรียังมีในโลกนะครับ แต่พอ โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าข้างบ้านเขาก็จะทำรั้วทำอะไร รู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาที่แบ่งแยกเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับ และก็หลายๆอย่างผมมองว่ามันมีต้นทุนเสมอครับ เพราะบางคนอาจจะเห็นคุณค่า เพราะว่าในยุคเศรษฐกิจที่เป็นโควิดทำให้ทุกคนมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสินทรัพย์หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเป็นอะไรเงี้ย บางคนกำลังว่าจะไปขอทาน หรือว่าอะไรเนี่ยเขาอาจจะมองว่าตัวนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปขายมีรายได้ให้กับครอบครัวเขา เขาอาจจะไม่เต็มใจที่จะมาให้เราได้กินฟรีๆนะครับ ดังนั้นแล้วผมมองว่าในยุคปัจจุบันนี้เรื่องเกี่ยวกับของฟรีเนี่ย น้อยมากครับมีในโลกนี้ เพราะว่าจากอาชีพที่ผมเคยทำมาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายมาเกือบ12 ปีเนี่ยผมยัง มองเลยว่าการที่ผมพบเจอคนมามากมายเนี่ยเหมือนกับเราได้รู้ พฤติกรรมของคนที่เขาหวังดีไม่หวังดีที่เราได้เจอเขาเนี่ย โดยรวมแล้วทุกอย่างมีต้นทุนครับ ดังนั้นแล้ว ผมคิดว่าการที่มีใครมาทำอะไรให้เราเอาของมาให้เราเนี่ย คุณควรจะตั้งสติก่อนนะครับ จากเหตุการณ์ที่มีรุ่นน้องมาเล่าให้ผมฟังนะครับเขาบอกว่า วันหนึ่งนะครับมีเพื่อนของเพื่อนของเขาเนี่ยส่งลิงก์มาให้ทาง message ทาง Facebook ว่าถ้าคุณกรอกข้อมูลลงในลิงก์แล้ว คุณ ส่งเลขที่บัญชีธนาคารไปแล้ว คุณจะได้รับเงิน 10,000 บาท ดังนั้นเขาก็ส่งมาให้ผมดู เขาก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักจะได้ ผมก็เลยถามกลับเขาไปว่า <laughs> แล้วได้จริงหรือเปล่าล่ะ <laughs> น้องเขาก็บอกว่าไม่เห็นได้จริงเลย นั่นไงครับ บางครั้งสิ่งที่เขา ส่งลิงก์มาให้ผมเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับ มีผู้ไม่หวังดีอยากจะแฮ็กข้อมูลส่วนตัวเขา หรือว่าแฮ็กบัญชีธนาคารเขาก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตทำให้บางคนที่มิจฉาชีพอะครับ เขาอยากจะมาทำไม่ดีกับเรา ดังนั้นแล้วผมไม่อยากจะให้ทุกคนนะอย่าเพิ่งไปตื่นตัวกับสิ่งที่เขาเอามาล่อเรานะครับ หมายถึงว่าบางคนเขารู้ว่าทางด้านจิตวิทยาแล้ว การที่มนุษย์เราช่วงที่ลำบากก็อยากจะได้เงินใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วบางครั้งการที่เราอยากจะได้เงินแล้วรายได้ของเราไม่พอในชีวิตเนี่ย บางครั้งอาจจะขาดสติได้ครับ ดังนั้นแล้วใครให้เอาอะไรมาให้เราเกี่ยวกับเป็นเงินเป็นอะไรเนี้ยก็อยากจะลองทำดูใช่ไหมครับ แต่ผลเสียที่ได้คืออาจจะเป็นภัยกับตัวเรามากเลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมเชื่อครับว่าการที่ผมเอามาแชร์วันนี้ก็คืออยากจะให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนเนาะว่าก่อนที่คุณจะกรอกข้อมูล ก่อนที่คุณจะรับของจากใครนะครับ อยากจะให้ศึกษาดูดีๆว่าบุคคลนั้นนะคุณรู้จักกับเขาไหม คุณรู้จักกับเขามากขนาดไหน และ ภายใต้ที่ว่าเอาของมาให้ฟรีๆเนี่ยเขามีเงื่อนไขเขามี สิ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือเราภายหลังหรือเปล่าครับ ถ้าหากเราไปลงลายเซ็นหรือว่าอะไรหลายๆอย่างแล้ว มันเกิดผลเสียในอนาคตที่มากมายเนี่ย มันจะทำให้เราเสียหายนะครับ ดังนั้นแล้วผมเชื่อเสมอว่าการที่ก่อนที่เราจะรับของก่อนที่เราจะกรอกข้อมูลในเมสเสจหรือก่อนที่เราจะตอบกลับโทรศัพท์ใครเนี่ยอยากจะให้ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับหมายถึงว่าสตาร์ทลงมือทำในสิ่งที่เขาขอร้องเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ครับเพราะว่าผมได้พบเจอกับผู้คนมามากมายเลยนะครับแล้วอยากจะเอาความรู้ที่ผมได้คุยกับทั้งลูกค้าได้ปรึกษากับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเอามาแชร์มาแบ่งปันกันครับเพราะว่าบางครั้งบางคนในชีวิตประจำวันผมเข้าใจนะครับว่าชีวิตการทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังมาเหนื่อยกับการที่จะ มาตอบกลับหรือเหนื่อยกับการที่จะถูกมิจฉาชีพมาหลอกเพื่อ ไม่หวังดีกับเราเนี่ยผมว่าทำให้เราเสียเวลาด้วยครับเสียสุขภาพและก็เสียความเสี่ยงกับชีวิตด้วยนะครับอาจจะถูกแฮ็กข้อมูลด้วยเนาะดังนั้นแล้ว ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ ตั้งสติใหม่นะครับว่าของฟรีเนี่ย หายากมากครับไม่มีในโลกครับแต่บางครั้งบางคนอาจจะมองว่าถ้าเป็นของฟรีแบบลักษณะแบบรักใคร่ละครับอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งมีผู้หญิงผู้ชายเขาชอบกันเขาอยากจะซื้อของให้กันเพื่อสร้างความสัมพันธ์อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดีกันก็เลยเอาของไปให้อาจจะเป็นลักษณะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้วันนี้ได้ของฟรีมีผู้ชายเอาของมาให้วันนี้ได้ของฟรีมีผู้หญิงเอาให้แต่ภายใต้ของการให้ของคนที่เขาเอาของไปให้เขาก็หวังลึกๆว่าอยากจะเป็นแฟนใช่ไหมครับนั่นแหละครับบางครั้งมันก็ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นของฟรีไงมันอาจจะมีเป้าหมายบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ตัวเงินแต่อยากจะได้ความรักจากอีกคนเพื่อตอบกลับมานั่นแหละครับ เป็นไงครับทุกคนฟังแล้วได้ความรู้ไหมครับว่าควรจะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับสติมาปัญญาเกิดแน่นอนครับยังไงก็นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปที่ผมได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆเนี้ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านทุกคนในช่วงโควิดนะครับและทุกคนจะได้มีเวลาเอาเวลาของตัวเองไปพัฒนาตัวตนเองไปหารายได้ด้วยตนเองและก็ไม่ถูกหลอกลวงเช่นนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับ GrowthMindset ครับแล้วพบกับ คลิปหน้านะครับ episode หน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรือเนื้อหาที่ผมได้ถ่ายทอดในวันนี้แบ่งปันแชร์กัน รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีแบ่งปันกันเนาะ เพราะเราจะได้ช่วยให้สังคมที่น่าอยู่ และก็ระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยครับ